สำหรับสาวน้อยเกสรา สาวน้อยร้อยชื่อของช่างยอดสุดยอดนาวาบ้านหนองเดา
จะเป็นสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับช่างครับ
ใคร พอเรือลำนี้นั้นมีประสบการณ์ลงน้ำมาหลายไฟแล้ว แล้วก็ได้รางวัลตลอดครับ วันนี้ก็ได้รางวัลเช่นเคยไม่รู้ว่าที่สามหรือสี่เลยออกมาแล้ว
ว่าแล้วต่อหน้าช่างยอดนาวาบอกว่านี่แหละทำกับมือทำกับมือทำกับมือในบ้านร่องน้ำน้ำเงินเรือดีไม่ธรรมดามีคำนำหน้าว่าศรนารายณ์เจอร่องน้ำแดงมาแล้วเว้ยสาวน้อยเกสราสาวน้อยเกสราขยมขยี้กระปี้ขึ้นมาขยมขยี้ปี้ขึ้นมารู้ตัวฝีพายเป็นรองแต่ว่าสไตล์การพายไม่เป็นรองครับไรบี้มาแล้วเว้ยเรือมันเบาเรือมันเร็วเรือมันแรงก่อนได้ศรนารายณ์จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นดูที่ว่าลำนี้ลำนี้ศรนารายณ์ศรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินทำท่าจะหนีแล้วเว้ยสาวน้อยเกสราสาวน้อยเกสราว่ายังไงตกไปพายไล่บี้ไล่บี้ไล่ขยี้ขึ้นมาแล้ว
ว่าแล้วศรนารายณ์ทำท่าจะถือไพ่เหนือกว่าดึงแบบจ้วงยาวๆสาวลึกสาวน้อยเกสราไม่น่าจะตามทันปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย
ไม่มีปัญหาครับเที่ยวนี้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเป็นนามศรนารายณ์เป็นเรือชนะไป